ยืนยันแล้ว iQOO Pad จะใช้ชิปเรือธง Dimensity 9000+ พร้อมจอ 2.8K มีค่า refresh rate 144 Hz ก่อนหน้านี้ทาง iQOO ได้ประกาศเปิดตัว iQOO Pad แท็บเล็ตรุ่นแรกของแบรนด์ ล่าสุดครับก็ได้มีการเผยสเปคหลักๆของ iQOO Pad ออกมาผ่านทางเว็บไซต์ vivo ประเทศจีนแล้วครับ โดยจะใช้ชิปประมวลผลตัวท็อปจากทาง MediaTek ด้วยครับ โดยยืนยันว่า iQOO Pad จะมีหน้าจอแสดงผลขนาด 12.1 นิ้ว ความละเอียด 2.5K รองรับค่า refresh rate 144 Hz HDR10 และมีความสว่าง 600 นิต โดยใช้ชิปประมวลผลเรือธงอย่าง Dimensity 9000 Plus ให้แรมมาที่ 12 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 512 กิก บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย Origin OS 3 ให้แบตเตอรี่มาที่ 10,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วด้วยสาย 44 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 5 วัตต์ครับ ให้กล้องหลังแบบคู่ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และเลนส์มาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซลครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ